สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมมาเล่นเกม Tower of Hell เป็นเกม parkour นะครับ พูดง่ายๆ มาดูซิว่าผมจะทำได้ทำได้ทำผมเพิ่งเห็นเวลา สามนาทีครึ่งเหรอ โอ้ my god ผมจะต้องทำให้ได้ โอเค ไม่น่าจะยาก เกมนี้มันจะสุ่มเอ่อแบบมันจะสุ่มแผนที่ตลอดทุกเอ่อก็ทุกเวลาที่รีเซ็ตนะครับ ผมเคยเล่นมาแล้วครั้งสองครั้งแต่ไม่เคยชนะเลย แต่ผมมั่นใจว่ารอบนี้ผมชนะแน่นอน พลังของการอัดคลิปไปเล่นไปด้วย จะทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ โอ้ my god <laughs> เมื่อกี้เหมือนมีมีใครระเบิดอะไรอยู่ นอกกระจกเขาก่อสร้างบ้านกันอยู่น่าจะเกิดอะไรขึ้น อาร์ ไอ พี อาร์ ไอ พี โอ้โหโอเค ผมเอ่อผมยังเหลือเวลาสองนาทีสี่สิบเมื่อกี้เอ่อผมตื่นเต้นไปจริงๆ ผมกด W ค้างไว้เมื่อกี้ มันเลยเดินเร็วขึ้นจริงๆ ผมไม่น่าทำอย่างนั้นเลย มามาลองอีกรอบอีกรอบตุ๊ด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 ตรงนี้น่าจะง่ายนะเออเอออ๋อโอเคผมผมไม่ได้แหลกแค่เพราะเขาเดินแบบทีละนิดทีละหน่อย ผมก็คิดว่าผมแหลกอยู่ เอ้ยน้อง เดินเร็วๆหน่อย เดี๋ยวรถติด อ่าโอเคอ๋อมันเดินชนกันไม่ได้นี่ ลืมไปเกมนี้ต้องใจเย็นๆเออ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 วู้ฮู้ว้าวโอ้หัวไปได้ <laughs> เมื่อกี้ผมก็เกือบทำได้แล้ว ถ้ากดไม่กด W แล้วกระโดดมันจะเกิดยังไงขึ้น มันก็จะกระโดดผ่านไหม No <laughs> โอเค วิทยาศาสตร์ทุกอย่างจะต้องมีการทดสอบทดลอง ผมรู้แล้วว่า เออต้องกด W ตอนกระโดด <laughs> โอ้ my god เวลาทำไมมันไปเร็วจังเลย อะไรคือคูณสอง เวลามันไปเร็วขึ้นคูณสองเหรอ โอ้ no โอเค อย่างน้อยก่อนเวลาหมด ผมต้องทำผ่านตรงนี้ ต้องผ่านตรงนี้ เออโอ้โหอีกนิดเดียวเอง <laughs> มาอ๋อโอ้โหกำลังจะบอกว่าดูเหมือนจะง่าย แต่เออไม่เห็นว่ามีไฟแดงๆเบลเลอร์เลย ตอนแรกอ่าโอเค อันนี้คืออะไร แล้วมันต้องไปยังไงอ่ะอ๋อโอเค ผมเข้าใจละโชคดีที่ก้นผมมันแบน <laughs> ฮะ อันนี้ต้องทำยังไง ช่วย ช่วยกระโดดขึ้น อ๋ออ้า อ๋อ คือผมเข้าใจแค่ยังทำไม่ได้ <laughs> โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง ผมเข้าใจแล้ว เมื่อกี้เห็นคนนั้นเขาทำ มันคล้ายๆเอ่อใน Minecraft ใน Minecraft ก็มี parkour หลักการเดียวกัน โชคดีก้นแบนอีกแล้ว โอเค ต้องกระโดดออกแล้วกระโดดขึ้นอย่างนั้นเฮ้อโอ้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 โอเค โอเค ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น โอ้โอ้โอ้ โอเค ผม ผมคิดว่าผมตกใจโดยไม่มีเหตุผล ตรงนี้ถ้าตกมันก็ไม่เป็นอะไรนี่ ก็แค่ต้องใจเย็น โอเค เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ทำไมหัวผมมันใหญ่จังอ้าโอเคได้แล้ว ต้องไปทางไหน โอ้ โอเค เฮ้อโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้องอยู่ที่สูงสุดแล้วก็เออโอ้ ดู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  จิตใจเย็นจิตใจเฮ้ยว่าเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาเดินผ่านแล้วไม่ตาย สงสัยก้นเขาก็แบนเหมือนกัน what โอ้ อ้าโอ้ย โอเค โอเค แป๊บนึงผมทำได้ครั้งแรกก็แค่ต้องใจเย็นๆ โอเคแค่นี้ สวยงาม วู้ โอเค อันนี้คืออะไร อ้าว อ๋อ <laughs> ผมก็คิดว่าผมต้องปีน เออ วู้ แล้วต้องกระโดดลงอ่ะ โอ้โห my god โอ้โหมีแสงอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่เห็น เกือบแล้วเกือบแล้ว ฮะ ใครเป็นคนออกแบบเนี่ย โอ้ โอเค ก็ได้กระโดดขึ้นแค่กระโดดขึ้นตุ๊ดตุ๊ดเออ อ๋อ no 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 โอ้ what ทำไม ฮะ ทำไมพวกเขาไม่ตายอ๋อตายแล้ว โอเค น่าจะเป็นเพราะปิงมั้งโอ้โอ้โอ้ฮะ คนนั้นตายได้ไงเดินมาพร้อมเรา what โอเค ผมต้องทำเร็วขึ้นนะ โอเคผมต้องทำช้าลง <laughs> ผมต้องเออ มีสมาธิ รีบกันไปรีบกันไปเมื่อกี้ เออโอเคทางนี้ดีกว่าทางนี้ เออ โอเค โอ้พวกเขาทำเก่งมากเลยแบบไม่ต้องอู้โอเค เกือบลืมเกือบลืมว่ามีแสงตรงนั้นเมื่อกี้ มา โอเค ต้องกระโดดยังไง โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยว่ากระโดดยังไง ผมขอโอ้ โอเคมันต้องกระโดดให้อยู่สูงๆอย่างนี้แล้วก็นี่อ่า วู้ thank you ที่สอนอ๋อโหตกไปแล้วคนสอนเรา ตายป่ะน่ะ ตายด้วย อาร์ ไอ พี โอ้ แป๊บนึงแล้วมันต้องไปโอ้โห โอ้โห เกือบเกือบอ่ะ ไม่เกือบโดนเต็มเต็ม <laughs> โอ้ยอีกสามนาที <laughs> จะทันไหมเนี่ย วุบ วุบ อืม โอ้ ทำไมผมทำไม่ได้ เออ เออโอ้ ก็แค่อย่ากด space bar ค้างไว้แม่นเดี๋ยวมันจะแบบเด้งๆ แทนที่มันจะ ลงโอ้โห เออ เวลา เวลามันคูณสองแล้ว ไม่ทันแน่นอนรอบนี้ วันนี้ผมคิดว่าผมคงเอ่อ ไม่ชนะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ผม ทำได้เดี๋ยวผมจะดูแล้วกันว่าผมจะทำได้เท่าไหร่ อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะทำไมกระโดดอยู่ที่ เอื้อโอเค อ่ะ ใจเย็นๆมีสมาธิใจเย็นๆมีสมาธิ โอเค <laughs> มา อันใหม่อาจจะง่ายลงนิดนึงดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่คืออะไร อ๋อ โอเค <laughs> อู้ เกือบไปอันนี้แค่ด่านแรกแค่เลเวลแรกเอง โอเค โอ้ทำไม เลเวลสีเขียวนี้มันยาวจัง วู้ หมุน ว้า ผมเพิ่งจำได้ว่าผมสามารถเล่นแบบนี้ได้อันนี้อาจจะทำให้มันง่ายขึ้นนิดนึง ดูสิ เล่นแบบนี้อาจจะทำให้ง่ายขึ้นหน่อย โอเค ง่ายขึ้นจริงด้วย ทำไมผมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่ครั้งอ่ะ โอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราห้ามยอมแพ้ ยามอ่อนแอ เออแม้จะร้องไห้เออ คนไทยไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว อู้ว้า โอ้โหโอ้โหนั่น ด่านแรก สีเขียว สีโปรดผมด้วย โอเค แล้วก็กระโดดอย่างนี้อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตุ๊ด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 โอ้อืมสวยงามแล้วก็ฮุบอ่าฮ่า งาโอ้มีอีก มันยังไม่จบแค่นี้ ต้องกระโดดก่อนโอเค ต้องพูดบอกตัวเอง กระโดดก่อนนะจ๊ะกระโดดก่อนอ๋ออันนี้มันไม่หมุนแล้วโอเคง่ายๆโอ้ ง่ายๆ ตึงตึงอ่าโอเค one side ordinary fiesta อะ ข้างเดียวแล้วเป็น เป็นงานงานเลี้ยงปกติเหรอ fiesta มันหมายถึงงานเลี้ยงปะหรือว่างานสร้างสรรค์สรรสรรสรรเสริญงานนู่นนี่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ นี่มันดูไม่เป็นงานสรรเสริญอะไรเลยไอพี กายจะให้เขากระโดดไปก่อนเมื่อกี้ โอ้ นิ้วนิ้วก้อยผมไปโดนเมื่อกี้ เออโอเคลองเป็นกลับมาแบบปกติดูฮะคนนั้นเขามีอะไรตรงแขน มันคืออะไร อ๋อแป๊บนึงเกมนี้มันมี shop ด้วยเหรอ ผมซื้ออะไรได้ เวลาเพิ่ม เพิ่มความเร็วโอ้มันอันนี้มันช่วยทุกคนป่ะเนี่ย increase everyone โอ้ผมสามารถเพิ่มความเร็วลด gravity ให้ทุกคนได้ด้วย อ๋อดีจังอ๋อนี่ไง ผมต้องเก็บแต้มห้าร้อยแล้วเมื่อกี้ผมมีแต้มเท่าไหร่แล้ว อ๋อสามสามโอเค ต้อง ต้องทำได้อือ ผมเอ่อหัวโขกน่าจะแบนแล้วผม ผมผมน่าจะแบนหัวผมน่าจะแบนสมองก็น่าจะแบนไปด้วยแล้วตอนนี้ ฮะ ฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาลอยอยู่เหรอ ว่า ผมตาฝาดไปใช่ไหมเมื่อกี้ ตาฝาดจนหล่นตามเลยเมื่อกี้ เพลงนี้ทำให้นึกถึงไอ้เพลงอันนั้นเลยของเอ่อโอ้ โดนเบียด เพลงอะไรนะไอไอเรื่องอะไรนะ Mermaid อะนางเงือกอะไอที่เอ่อไอปูมันร้องเพลงอะตืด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 มีใครรู้จักไหมเพลงนั้น ว้า คล้ายๆกันเลยอารมณ์ อาจจะเป็นแนวเดียวกันมั้งเพลง ฮู้ วู้สำเร็จ มา โอเค อันนี้อยู่ขวาหน่อย จริงๆถ้ามันมันไม่สลับฝั่งอ่ะก็ง่ายแต่มันสลับฝั่ง เออ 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 โอเค ต้องมีสมาธิต้องใจเย็นๆโอ้ อ้า เออเอออีกนิดเดียวเอง มาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ผมต้องทำให้ได้ถึง ถึงจุดสูงสุด ผมต้องทำให้ได้ เพื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย โอ้ ว้าว โอเคแล้วผมต้องไปไหนต่ออ๋อแค่ให้กระโดดไปถึงสุดทาง ผมคิดว่าผมต้องกระโดดขึ้นหรืออะไรสักอย่างตอนแรก อ่ะ โอเคเมื่อกี้ก็ง่ายดีเมื่อกี้ก็ง่ายดี เกือบตก <laughs> เกือบตกอีกอะไอ้ที่ผมตกใจนี่เอ่อ บางคนอาจจะสงสัยทำไมผมตกใจจังมันเป็นแค่เกมผมเป็นคนเอ่อจริงๆผมกลัวความสูงมากเลยแล้วทุกครั้งที่ตัวละครตกมันมีความรู้สึกแบบวิวิวิแรกอะทุกครั้งที่ตกแล้วมันเหมือนเราตกไปด้วยอธิบายไม่ถูก <laughs> อธิบายไม่ถูกผมรู้ว่าผมไม่ใช่ตัวละครแต่พอตัวละครมันตกแล้ววิแรกมันเหมือนผมตกไปพร้อมกับตัวละครแม้ว่าผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย เออ โอเค มา จินตนาการผมมันสูงเกินไปผมคิด โอ้ จริงๆซื้อซื้อไอ้ที่มันอยู่บนแขนพวกนั้นมันช่วยป่ะอันเปิดกล่องละห้าร้อยแต่ผมมันไม่ได้บอกว่ามันช่วยอะไรใช่ไหม เอ้หรือว่ามันบอกหรือว่าแค่ผมไม่ได้อ่าน ผมเดาว่ามันต้องช่วยอะไรสักอย่างนะเลยคนถึงใช้กัน ขออ่านก่อน มัน มันไม่ได้บอกนี่ นี่คืออะไร ไม่รู้ โอเคเช็คดูเมื่อกี้ว่ายังอัดคลิปอยู่ ผมเคยนะผมเคยอัดคลิปครั้งหนึ่งเอ่อประมาณสิบนาทีอะ เล่นเกมน่าจะเป็น Saber Showdown ผมอัดประมาณสิบนาทีไปเช็คดูอีกทีผมเออไม่ได้กดอัด <laughs> โอ้ no อาร์ ไอ พี คนเมื่อกี้ โอ้ยไม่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  <laughs> โอ้ย skin สวยเมื่อกี้ Rock อ๋อเขาก็ดูเหมือนเป็นก้อนหินจริงๆนะ ฮะ นั่นมันตัวอะไร ผมเพิ่งสังเกต skin บางคนนี่เอ่อแปลกๆเหมือนกัน อ้าว ตกไปเรียบร้อยเมื่อกี้ No rock อาร์ ไอ พี rock โอ้ โอเค ลองเป็นแบบนี้บ้าง เผื่อตรงนี้มันจะง่ายขึ้นถ้าผมทำอย่างนี้ วุ๊บ โอ้ no โอ้ มันมีอยู่ตรงขวา ผม <laughs> ผมเห็นตอนที่กระโดดไปแล้ว Oh my god เอฟ โอ วี ผมในชีวิตจริงมันต่ำมาก เออ อ่ะ ทำอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเลย ปุ๊บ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  โอเค มีสมาธิ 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 อ๋อ นี่ไงมันบอก อ๋อ โอเค เพิ่ม speed ลด gravity ทั้ง speed ทั้ง gravity สร้าง สร้างทางของตัวเอง อ๋อ บางคนที่ผมเห็นลอย เพราะว่าเขาสร้างทางตัวเองเหรอ ปุ๊บ ฮะ หยุดเวลา perception time มันแปลว่าอะไร <laughs> perception time มันคืออะไร หมายถึงมุมมองของผม เวลามันจะหยุดเหรอ อ๋อ แบบผมหยุดเวลาให้ตัวเอง แต่คนอื่นไม่หยุดอย่างนี้ แปลกดีเหมือนกัน แปลว่าผมหยุดให้มัน เอ่อ ให้แบบอันนี้มันหมุนได้เหรอ อาจจะมั้ง น่าจะ <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจ อืม กระโดดขึ้นตรงนี้ได้เลย โอเค โอ้โห บัดจับปาจีไปเจไปเจ็บไปจีไปเจ็บไปจูไปเจ็บไปจับไปจับจับไป สองนาทีห้าสิบวิที่เหลือนี่ก็จะเป็นแค่ ผม ทำ ไม่สำเร็จ ผมล้มเหลวในภารกิจวันนี้ ไปไม่ถึงไหน ต้องขอโทษคนดูด้วย ที่ในคลิปนี้ ผมตายอย่างเดียวเลย กระโดดไปสูงสุดแค่เท่าไหร่ครึ่งทาง โอ้ my god ดูคนนั้นสิ ไปเกือบไปไปเกือบถึงสูงสุด โอ้โห ผม spectate เขาได้ไหมเนี่ย อยากเห็นจังเลยว่าเขาทำยังไง โอ้ยเมื่อกี้ก็ตายแบบ ผมจริงจังแล้ว ผมจะเงียบ โอเค นั่นคือจริงจังที่สุดของผมมันทำแย่กว่าเดิม <laughs> ก็จริงๆผมก็เกือบเกือบถึงสุดเหมือนกันนะของสีเขียว อ้าวอ้าวแค่ขึ้นผมก็ยังติดเลย จุดนี้เป็นจุดง่ายสุดเลย ตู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 ดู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 โอ้โอ้เวลามันไปเร็วสี่เท่าเลยเหรอว้าโอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่องผม แล้วก็ถ้าอยากให้ผมลองเล่นเกมอะไร ทั้งเกม Roblox หรือไม่ใช่เกม Roblox ก็คอมเมนต์มาได้ โอ้หวัดดีฝาแฝดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เอ่อ ถ้าผมมีเกมนั้นผมก็จะเล่นโชค ถ้าโชคดีก็มี ถ้าโชคไม่ดีก็ไม่มี ผมจะพูดทำไมมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วถ้าโชคดีโอเค บ๊ายบาย